สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาทำการวัดเทอร์โมฟิวส์ครับ เทอร์โมฟิวส์พัดลมนะครับ ก็จะใช้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทนกระแส สอง แอมป์ ทนความร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียส แต่ถ้าหากไม่มีก็ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเซลเซียสก็ได้ครับ ก็จะมีใช้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเซลเซียส ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อความร้อนเกินก็จะขาด ส่วนกระแสก็ สอง แอมป์นะครับ ถ้ากระแสเกิน สอง แอมป์ก็จะขาด เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ขดลวดร้อนจนเกินไปนะครับ ทำให้ฟิวส์เทอร์โมฟิวส์ขาดไปซะก่อน ดังนั้นขดลวดก็รอดไม่ขาดครับ สามารถเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปอ่านสาเหตุครับว่าอะไรที่ทำให้เทอร์โมฟิวส์ ขาดได้บ้างครับ จะทำการวัดนะครับ จะได้ ศูนย์จุดสาม โอห์มนะครับ หักค่าสายนะครับ ค่าสายของผมคือ ศูนย์จุดสอง โอห์ม ดังนั้นเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มเท่านั้น
เออมันชัดปะมันไม่ค่อยพอใช้เลยใช่ปะ เมื่อคืนมันหมดเหรอ
ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ ถ้าหากวัดไม่ขึ้นก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดแล้ว ของดีจะต้องมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม ทีนี้เราก็จะไปอ่านสาเหตุการขาดของเขานะครับ ผมได้ทำการเขียนไว้นะครับ ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นี่แหละครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น Repair เอ็ม ซี ยู ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าซ่อม and เอ็ม ซี ยู นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงแท็บนะครับ แล้วก็ลากออกมาครับ เข้ามาที่หมวดพัดลม พัดลมนะครับ HATARI รุ่น เอส อี เอส สิบแปด เอ็ม หนึ่ง ตอน สิบเจ็ด วัดเทอร์โมฟิวส์และอ่านสาเหตุที่ขาด คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็มาอ่านสาเหตุครับที่ขาด ผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ สาเหตุที่เทอร์โมฟิวส์ขาดมี สาม สาเหตุครับ หนึ่ง พัดลมไม่หมุน เนื่องจากน้ำมันในแผ่นซับน้ำมันแห้งนะครับ ทำให้เกิดความร้อนระหว่างแกนเพลากับบูชจนเกิดเป็นเขม่า จนทำให้บูชกับแกนเพลาฝืดด้วยเขม่าไปจับระหว่างบูชกับแกนเพลา จนไม่สามารถหมุนได้ เมื่อเป็นเช่นนี้พัดลมก็จะฝืดไม่สามารถหมุนได้ทำให้ขดลวดเกิดความร้อนเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาครับ จนทำให้เทอร์โมฟิวส์ขาดขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา สอง แอมป์ขาด เพื่อเป็นการป้องกันขดลวดไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเอง ถ้าขาดลักษณะแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เนื่องจากเวลาพัดลมหมุนนะครับ ที่ตัวโรเตอร์แกนเพลานะแกนเพลาแกนโรเตอร์ จะมีครีบนะครับ เมื่อมันหมุนมันจะทำให้เกิดลมภายในโรเตอร์นะครับทำให้สเตเตอร์ และขดลวดที่พันอยู่บนสเตเตอร์เย็น ดังนั้นมันก็จะไม่ร้อนนะครับ แต่เมื่อมันหยุดหมุนเมื่อไหร่ก็จบครับ ร้อนจนเทอร์โมฟิวส์ขาด ส่วนใหญ่แล้วพัดลมก็จะไม่มีเทอร์โมฟิวส์กันครับ มีบางยี่ห้อเท่านั้นที่มี เช่นพัดลมHATARIจะมีเพื่อป้องกันนะครับ ในกรณีแบบนี้ สอง ถ้าพัดลมมีศักยภาพที่จะหมุนได้นะครับ แล้วมีอะไรมาขวางจนไม่ให้พัดลมหมุน หรือมีอะไรขัดกับใบพัดไว้ มันก็จะขาดได้เช่นกันครับ ลักษณะเดียวกันครับ ลักษณะเดียวกับข้อหนึ่งครับ คือเปลี่ยนแล้วก็สามารถหายได้ครับ เนื่องจากว่ามันขัดขวางไว้ มันก็เกิดความร้อนนะครับ เนื่องจากมันไม่สามารถหมุนนะครับ ลมก็ไม่มี ดังนั้นมันก็เลยร้อน ร้อน ร้อน ร้อนจนเกินค่าที่กำหนด เกินค่าของตัวมันนะครับ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา แต่เราสามารถใช้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาแทนได้นะครับ ไม่ต้องห่วง กรณีที่สามนะครับ ขดลวดมอเตอร์ช็อตรอบ ถ้าช็อตรอบนี่ก็เป็นไงครับ ถ้ามอเตอร์ช็อตรอบนะครับ แล้วกินกระแสมากกว่า สอง แอมป์ เกินค่าที่เขากำหนดไว้นะครับ ฟิวส์ก็จะกำหนดไว้ที่ สอง แอมป์ เมื่อเกินปั๊บมันก็จะขาด ลักษณะนี้ถ้าเราเปลี่ยนกลับเข้าไปก็จะขาดอีก ดังนั้นจะต้องทำการพันขดลวดใหม่หรือเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เท่านั้นนะครับจึงจะใช้งานได้ในกรณีช็อตรอบ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ